สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้เขาเอิ้นว่าว่างจากการจากงานก็ได้มาเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำตามปกติวิถีชีวิตของคนชาวไร่ชาวนาซั่นล่ะครับพี่น้องเนาะ ข้าวก็งามงามอีหลีนี่แหละ หลังจากที่บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อหลายเว็น มื้อนี้ก็เลย <laughs> มาเยี่ยมยามถามข่าว อืม ข้าวก็งามตามที่วางไว้อยู่ดอกที่เนาะ ฝนฟ้าก็มื้อนี้คือซึ้งครึมๆ อืม โอ้ หญ้าก็เริ่มสิหลายตัวนี่เนาะ เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่อยู่ในบ้านในเฮือน ผู้ที่เฮ็ดการเฮ็ดงานก็รักษาสุขภาพ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตั้งการ์ดสูงๆ ออกบ้านออกเฮือน ใส่แมส ใส่หน้ากากอนามัย เดี๋ยวนี้เพิ่นบอกให้สองชั้นพู้นเด้ บ่มันธรรมดาครับ เออ ชั้นเดียวนี่ก็บ่อยากให้ใส่ปานใด พกเจลล้างมือ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับเนาะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากพี่จากน้องเฮานี่ล่ะ มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนานะครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวัน มีวันหยุดนำเขาอยู่ หยุดทุกวันนั่นแหละ แต่ว่าเฮามาหยุดเองมื้อนี้ มาเบิ่งน้ำเบิ่งใน เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำไปซั่นล่ะครับ ก็งามอยู่ตัวละเนาะ แต่ว่าไฮ่อยู่เทิงนี่คือ คือทรงมีแต่หญ้าแท้ บนไฮ่อยู่เทิงนี่น้ำ น้ำอยากบกนี่ โอ้ เอา ได้การอยู่ดอก พี่น้องที่กำลังมาจากกรุงเทพกรุงไทย เพิ่นกำลังบางท่านบางคนกำลังเตรียมกรุงเตรียมการนะครับ แจ้งไปทางโรงพยาบาลเพิ่นเด้อ แจ้งไปแล้วเพิ่นก็สิมี หน่วยงานนะครับ ผู้เพิ่นรับผิดชอบนั่นล่ะ จัดหารถหาลาไปรับไปส่ง ก็เพื่อให้มากักตนกักตัวซะก่อนจากผู้ใดมาจากจังหวัดอื่นก็ได้ ผู้อยู่ในจังหวัดก็อย่าไปรังเกียจเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ คิดพ้อตั้งแต่ข้าวไปขอผ้าป่านำเขาเจ้านี่ ขอผ้าป่านำเขาเจ้าว่าซั่น โอ้ย ย้านแต่เขาเจ้าบ่ใส่ซอง ย้านแต่เขาเจ้าบ่ใส่ซองหลาย ย้านแต่เขาเจ้าบ่มีสาย สาย เอ สาย บี สายผู้นั้นผู้นี้เป็นผู้ทงประธานไปซะนี่ว่าไปซะนี่ <laughs> พันยามจังซี่อย่าไปรังเกียจเพิ่น อืม เฮ็ดสิม เฮ็ดประตูโขง เฮ็ดโบสถ์ กองผ้าปงผ้าป่าจ้างหมอร้องหมอลำก็แม่นเขาเจ้าอยู่กรุงเทพกรุงไทยนั่นล่ะ ยามจังซี่ก็จะไปรังเกียจเดียดฉันเพิ่นเถาะ ถือว่าพี่น้องร่วมบ้านเฮานำกันนั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นมาจากต่างจังหวัด โรคภัยไข้เจ็บผู้ใดก็บ่อยากให้มันเป็นดอก ตะกี้ว่าซั่นเขาประชุมจะได้อยากได้แต่หมอลำใหญ่ คณะหนึ่งก็สองแสนสามแสน เงินไทบ้านมันหาบ่ได้ดอกเงินไทบ้าน อย่างเก่งก็ได้งัวสองตัวสามตัวเท่าละเงินไทบ้าน บ่พอสิได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเด้แต่ว่ากันอยู่ผู้กรุงเทพกรุงไทย ผู้เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่โรงการโรงงาน เพิ่นมีสงมีสายบ้านนั่นบ้านนี่ซอยกันเฮ็ดมาก็มาตุ่มมาซุ่มกันจังได้หมอร้องหมอลำมาเด้ บัดยามเป็นจังซี่สิไปรังเกียจเดียดสันเพิ่นก็บ่ได้ แม่นบ่พี่น้อง <laughs> อะ จังใดก็ได้ ฮักกันแพงกันดีกว่าซังกันซั่นล่ะครับพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็ผ่านพ้นวิกฤตให้มันไป สู้ๆกันไปร่วมกันตั้งการสูงๆกันไว้ นะครับอันนี้ไม่เบิ่งบรรยากาศ เว้ากันไปแน่ เรื่องเล่าสิ่งต่างๆสั่นล่ะครับเอาโอกาสหน้าครับ ก็สิมาย่างเว้าย่างจาให้พี่น้องฟังคือเก่านั่นล่ะ ช่วงนี้ ขอบคุณหลายๆครับเด้อที่มาติดตามรับชมและรับฟัง สวัสดีครับ